สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับวันนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ละครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ วันศุกร์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกาเอ้ยพฤษภาคมครับพฤษภาคมเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นของลาวครับ ตัวเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับชุดนี้เป็นของเซียนนอนนาล่ะครับ เป็นลาวพัฒนาเซียนนอนนาครับสำหรับเลขที่ออก หกสามเจ็ดสี่ หกสามเป็นเลขล่างครับ เลขสี่ตัวก็หกสามเจ็ดสี่ครับ ครับสำหรับเซียนนอนนาลูดไปที่สามกับสองครับมาสามครับได้สามเนาะครับเนาะครับ ถือว่าเขาครับถือว่าเขาวิ่งเขาวิ่งครับเขาวิ่งลูดครับ หนึ่งสองห้าสาม หนึ่งสองห้าสาม ครับสำหรับเลขจับคู่ สามสองสามสามสามห้าครับ ออกหกสาม ครับบ่เขาครับหลุดครับ สองสองสองสี่สองห้าครับ เลข จับคู่บ่เขาครับเลขจับคู่บ่เขา ครับมาสามอยู่ครับสำหรับตัวเลขครับสองหกเก้า สามห้าสามครับ ครับสามห้าสามนี่เป็นเลขสามตัวครับเลขสามตัวเลขสองตัว ก็จับคู่ว่าเขาครับหลุดมากครับ ครับถือว่าเก่งนะครับเนาะถือว่าโอเคอยู่ครับหลุดมากครับ ครับนี่เป็นชุดของ เซียนนอนนาครับงวดที่แล้วครับ งวดวันพุธแหละครับ วันพุธที่แล้วเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขงามอยู่ครับครับมางาม วิ่งลูดได้ครับ ครับไปต่อนะครับเนาะครับชุดนี้ครับ ชุดนี้ไปเลยครับเอา ส่งมาแล้วครับไป จัดไปครับ จัดไปเลยครับ สำหรับตัวเลขครับตัวเลข เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับเลขสูตรเลขคำนวณ เป็นลาวนะครับเนาะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่สามสิบ วันที่สามสิบ พฤษภาคม หกแปด ครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับเลขรูดครับวิ่งรูด วิ่งครับวิ่งรูด วิ่งไปที่เซียนนอนนาวิ่งไปที่หนึ่งครับ หนึ่งกับเจ็ด ครับ หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งและเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ครับอันนี้เป็นเลขวินครับเอาไปวินนะครับเด้อครับเอาไปวิน วิน หนึ่งเจ็ดสามสี่ ครับเอาไปวินเอาครับ บางเที่ยก็สิเข่าสามตัวสี่ตัวคนละครับเลขวิน เอาจับคู่ครับจับคู่ เจ็ด สี่ เจ็ดสี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่งเจ็ด เจ็ด แปด เจ็ดแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ ครับหนึ่งสี่ ครับนี่เป็นเลขสองตัวครับสองตัวบนล่างเลขจับคู่มาเรียบร้อยครับ อันนี้จับคู่มาเรียบร้อยเด้อครับเด้อครับ ครับสามตัวที่นี่สามตัวเซียนนอนนาให้ไปที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดด้วยครับ ครับเซียนนอนนาแหละครับ เซียนนอนนา ครับ อันนี้เป็นเลขสามตัวครับ ครับสำหรับลาวพัฒนาประจำวันที่สามสิบพฤษภาคมวิ่ง วิ่งลูดครับ เก่งไปที่หนึ่งครับ ลองเจ็ด หนึ่งลองเจ็ดหนึ่งเจ็ดแหละครับของเพิ่น ตัวรองเป็นหนึ่งหนึ่ง ครับเป็นหนึ่งหนึ่ง เจ็ดสี่นี่มันตัวเก่าแล้วครับเลขเจ็ดสี่ ครับเลขเจ็ดสี่ จับเจ็ดมาคือเก่าของเพิ่นครับ เด่นเจ็ดมาเหมือนเดิมเด่นหนึ่งมาครับที่นี่ ครับงวดนี้ครับทั้งเซียนนอนนาครับ เก่งไปครับ ครับอันนี้เป็นลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาประจำวันที่สามสิบ พฤษภาคมครับพฤษภาคม สิ้นเดือนแล้วครับใกล้สิ้นเดือนแล้วครับ เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดครับมื้ออื่นกับวันที่สามสิบเอ็ด ครับ วิ่งครับสำหรับวิ่งลูดเสี้ยนหน้าหนึ่งกับเจ็ดครับหนึ่งและเจ็ดครับติดสิบเจ็ดแหละครับติดหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะครับ สามสี่ หนึ่งเจ็ดสามสี่ครับอันนั้นเป็นเลขวินครับหนึ่งเจ็ดสามสี่ เลขวิน หนึ่งเจ็ดสามสี่เป็นเลขวิน ครับนี่ตัวเลขครับตัวเลขงามๆเจ็ดสี่ตัวเก้าครับเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด โอ้หนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่งามนะครับเนาะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดตัวนี้ ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับผู้คัดกระพานล่ะครับ ทางช่องก็เสนอเพียงแนวทางนะครับเนาะครับ ครับตัวเลขงามๆครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ